เอ๊ะทำไมรู้สึกช่วงนี้ทำไมไม่มีคนดูมาดูเลยอ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมแนะนำว่ากดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมจะได้คลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็จะได้ดูคลิปเยอะๆด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแจ้งดีกว่านะครับผม เวลาลงคลิปทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงครึ่งหรือ 5 โมงเย็นด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับผมในเวลา 8 โมงครึ่งหรือ 9 โมงก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมลงคลิปทุกวันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็ส่วนคลิป stream ส่วนไลฟ์สตรีมก็อันเนี้ยลงคลิปประมาณวันอังคาร วันพฤหัสหรือและก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม ในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด ไม่ได้ดูหรือพลาดสตรีมอะไรก็สามารถย้อนหลังไลฟ์สตรีมได้นะห้ามพลาดเลยครับสำหรับสตรีมนี้ นี่แล้วก็ เพราะว่าถ้ามีไลฟ์สตรีมพิเศษก็ถือว่าเดี๋ยวผมจะสตรีมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ คือเนื่องจากว่าเพสตันก็ตัดสินใจก็ จะไม่ทำอัปเดตอันนี้ต่อไปแล้วเนาะเพราะว่าตอนแรกคือกะจะทำมีอัปเดตอีกมากมายด้วย แต่ตอนนี้คืออันเนี้ยเพสตันก็ตัดสินใจก็จะเอาจริงแล้วเพราะว่าจะเป็นอัปเดตสุดท้ายของจริงแล้ว แต่ว่าคือตอนแรกคือกะจะอัปเดตในตอนวันเสาร์วันที่ 5 สิงหาคมในเวลาตอน 5 ทุ่มใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คืออันเนี้ยเขาไม่มีเลขเขาดาวให้อ่ะ เพราะว่า จริงๆ คืออันเนี้ยตอนแรกกะจะเฮ้ยมีอะไรอัปเดตที่เซอร์ไพรส์อีกไหมสุดท้ายก็ ไม่มีแล้ว เพราะว่าผู้สร้างเกมอ่ะเขาถูกนำออกไปแล้ว เพราะว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าเพราะว่าผมไปดูคลิปของพี่โบ๊ทมา ซึ่งอันเนี้ยมันไม่มีอัปเดตเหมือนกัน เพราะว่า แต่ว่าตอนแรกคืออันเนี้ยกะจะมีเพิ่มอันนี้เพิ่มขึ้นมาไอที่เป็น ไอ Y W E T อ่ะเพจภาค 2แต่ว่าไม่มี แต่ว่าจริงๆคือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ตามนั้นแหละเนาะแต่ว่าเรา ไม่รู้จะพูดยังไงก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ปิดซีรีส์จริงๆแล้วเนาะ แต่ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งตกใจกัน เพราะว่าส่วน Happy Pet Game ก็เป็นยังไงบ้าง ก็ไปดูในหน้า Twitter ได้เลยนะ เพราะว่าผมเตรียมพร้อมแล้วอ่ะ มีอันนี้แล้วมีใน Twitter อันนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูอ่ะ อันนี้เราเปิดอันนี้ไปแล้ว เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดคืออันนี้ผมเปิดไออันนี้มาแล้วก็เจอไอหน้า Twitter อันนี้เรามี Hyper Boost ใช่ไหม <laughs> มี Hyper Boost พอดีด้วย อ่ะ อยู่หน้าเกมแล้วเนาะอ่ะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า Happy Pet Game มันจะมีเพิ่มอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็คืออันแรกคืออันนี้น่าจะเป็นคลิก Happy Pet Game ซึ่งอันนี้ ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ ซึ่งอันนี้ Shopee ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ Shopee ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไง คือพฤหัสก็จะจบลงแล้วเพราะว่าพวกเรากำลัง อันต่อเดี๋ยวแปลให้ แต่ว่าไม่มีtranslate ให้อ่ะ เสียดายอ่ะ <laughs> แต่พวกเราอยู่ตรงนี้มาไม่ได้ เพราะว่าสำหรับ Pet Simulator มันไม่มีการเพิ่มอะไรปล่อยออกมา เนื่องจากว่า Happy Game กำลังจะปล่อยใช่ อ่ะแต่ว่าถ้าทอยไม่ผิดคืออันเนี้ย เพราะว่า Happy Pet Game ก็ใกล้จะปล่อยมาแล้ว ในเดือนสิงหา อันเนี้ยคือเพราะว่าคลิปที่แล้วคืออันเนี้ย Pet Simulator X อันเนี้ยครบรอบ2 ปีใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็จะปิดจริงๆแล้ว ดูต่อ อันนี้คือ Enchant Icon Happy Pet Game เนาะ ซึ่งอันนี้ถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยดูความตัวอย่างไว้อะแต่ว่าถ้ามองไม่เห็นก็ไอเนี้ยดูที่ซ้ายมือได้นะ ก็จะมี Coin Enchant Diamond Enchant Walk Speed เดี๋ยวนะ มี Walk Speed ด้วยเหรอ อ๋อถ้าจำไม่ผิดคืออันเนี้ย Walk Speed ก็คืออันเนี้ยเอาไว้ผู้เล่นเดินเร็วขึ้น อันนี้ถ้าฟังไม่ผิดนะ อันนี้คือ Storm Pet Enchant Critical Enchant แล้วก็ Tap Power เฮ้ย อันนี้ก็ เฮ้ย น่าสนใจนะ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ ส่วน1 2ไปไหนเนี่ย คืออันนี้ไม่น่าจะมาเลย <laughs> มีหลายอันเนาะที่เยอะมาก็ตามนั้นแหละ เนี่ยคืออัปเดตคืออันนี้ Happy Pet Game ก็มีเยอะอ่ะ ยังมีอีกอันนึง ซึ่งอันนี้ก็คือ VIP Icon Potion Icon Item Icon Enchant New เดี๋ยวแล้วก็มีบูธอันนี้เป็นร้านเพิ่มใหม่ขึ้นมา แล้วก็ Hoverboard แล้วก็ Icon X แล้วก็ Icon Pet Charm ด้วย ซึ่งอีกอันนึงก็ อันนี้เป็นปลอกคอไอที่เป็นเอ็นสัญลักษณ์ที่เป็นแมวอ่ะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดอ่ะเอาขอโทษ อันนี้สองรูป อีกอันนึงก็เป็น coin upgrade icon แล้วก็ walk speed ด้วย walk speed อันนี้จำเป็นมาก แล้วก็ Madness upgrade โอเค ซึ่งไม่จำเป็นต้อง เติม game pass Super Magnet ใช่ไหมใช่ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าไอ้ Pet Simulator X ที่แล้วคืออันเนี้ยมันเพิ่ม Super Magnet ด้วยอ่ะ แต่ว่าเสียดาย อันนี้คือ ขอโทษเกมเสียงดัง เฮ้ย กดผิด แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ Pet Sim ใช่ไหมอันเนี้ย ก็มันมีอันนี้ด้วยนะ มีการตีไอ้พวก gem คือมันมีtutorial หรือเปล่า อันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ ใช่ อันเนี้ยถ้าฟังไม่ผิด อันนี้มี tutorial ด้วย เฮ้ย น่าสนใจนะ น่าจะเป็น Happy Pet Game หรือเปล่า อ๋อแต่ว่าหมายความว่าอันเนี้ย แล้วก็มีตู้อันนี้ด้วย เออ น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้ก็มีพวกแฮกเอันนี้เพิ่งสังเกตดีๆนะ มันจะมีฟองอยู่นะ แล้วก็มีโคบอทด้วย ซึ่งมีตัวละครอันนี้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมา อีกอันนึงคือก็น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมไอที่เป็นระบบ เดี๋ยว audio เนาะ ไอที่เป็น Happy Pet Game ถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น My Field Save Title แล้วก็ไออันอื่นเนาะ เออ น่าสนใจเนาะ Happy Pet Game มันมีหลายเยอะมาก แล้วก็มี เฮ้ย มีแบบ Happy Pet Game ด้วย เฮ้ย น่ารัก ปกติคืออันเนี้ยคือยังไม่เคยเจอเหมือนกันเนาะไอพวกแบบไอ Happy Pet Game ด้วย ซึ่งอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกม Happy Pet Game ปล่อยมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปไอพวก Happy Pet Game ไอเล่นครั้งแรกดีกว่าเนาะ เออ ไม่ต้องเสียเวลา แต่ว่าตอนนี้ใกล้แล้ว อีกนิดนึง แล้วก็ ฮะ พิลลี่ ตัวอะไรอ่ะ เออ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือ อันนี้ผมจำได้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวพิลลี่นะ ไอที่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่ามาจากเรื่องอะไรนะพีซเพนพัสอะไรสักอย่าง แต่อันเนี้ยถ้าจำไม่ แต่ว่าจำไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้จำได้ <laughs> อีกอันนึง อ๋อ ก็เป็นอันนี้อย่างอื่นนี่นา เออ อันนี้ช่างมัน เพราะว่าจริงๆคือเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับไอ้พวก อันนี้ Happy Game แน่เลย แล้วก็ Explosion Audio เดี๋ยวนะ มีระเบิดด้วย <laughs> รู้ได้ยังไง แล้วก็อีกอย่างอื่น อันเนี้ย แล้วก็มีถุง diamond มีถุง diamond มีถุงเงิน diamond แล้วก็ถุงเงินเหรียญด้วย ซึ่งอันนี้จำได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็มีตัวอย่างอื่นด้วย เออ มีทั้งเจ้าช้างน้อย สแก๊กคาวแคท อย่างอื่นอีกมากมาย มีเยอะมาก แล้วก็ประทับใจคือ มี Mystical Fox ด้วยอ่ะ อันนี้น่าสนใจ แล้วก็มี Audio อีกอันหนึ่ง <laughs> Audio อีกอันหนึ่ง เออ ถ้าฟังไม่ผิดคืออันนี้น่าจะเป็นอันนี้ อีกที่เหลือก็ไม่มีแล้ว เออ โอเค แต่ว่าจริงๆ คืออันเนี้ย ล่าสุดคืออันเนี้ยก็มามีเพิ่มไออันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะหมดแล้วเนาะตามนั้นกันเนาะถ้า Happy Pet Game ปล่อยออกมาก็อาจจะดีมากจะได้อัดคลิปสักทีนะแต่ส่วน Pet Simulator X ก็ไม่มีอัปเดตแล้วซึ่งหมายความว่าก็ น่าจะต้องอวสานแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าคนที่ขออยู่คืออันเนี้ยเพราะว่าเกม Pet Simulator X ก็จะปิดแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องขอเพชรก็ได้นะรอ <laughs> Happy Pet Game ปล่อยออกมาก่อนก็พอ แต่ความจริงคืออันเนี้ยชีวิต แต่ว่าชีวิตผมคืออันเนี้ยแต่ว่าที่ผมเล่นแมปอื่นอยู่ก็อันเนี้ยที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือ R Western Simulator อันนี้ผมก็เล่นล่าสุดไปแล้ว เอา Rainbow Friends แล้วก็ยังไงก็ Robit อันนี้ Robit คืออันเนี้ยผมชอบนะแต่ว่าโทรศัพท์คืออันเนี้ยเพราะว่ามีกลัวอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยไอ Robit คืออันเนี้ยเพราะว่ากลัวกดไม่ได้เพราะว่ามันจะมีหลุดค้างบ้างนะกดค้างบ้างอันเนี้ยคือ มันกดไม่ติดอ่ะประเด็น <laughs> ก็ช่างมันก็แล้วกันเนาะ แล้วก็อื่นอีกมากมายแบบอื่นๆเนาะซึ่งอันเนี้ย ก็อันนี้ผมเล่นอยู่นะไม่ได้ไปไหนแต่ว่าจริงๆคือแต่ว่าส่วน Pet Simulator X ก็ จะต้องจากไปนะ ต้อง say goodbye Pet Simulator X นี่แหละ <laughs> ก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเดี๋ยว Happy Pet Game ก็ปล่อยออกมาเดี๋ยวค่อยลงคลิปครั้งแรกก็แล้วกันนะไม่ต้องเสียใจไปนะ เดี๋ยวส่วน Pet Simulator X ก็ จะปิดซีรีส์ก็แล้วกันเนาะก็ ปิดคลิปดีกว่าเนาะ ปิดคลิปโดยอำลาของแมป Pet Simulator X ด้วยนะ แต่ว่าจริงๆคืออันเนี้ยแต่เสียดายก็สักเหรียญที่เป็นตัวฮิวที่ผมสุ่มได้มาก็รวมทั้งของ F ของแฟน แล้วก็ของไอตัวแฟนคลับด้วยนะที่อันนี้ที่ได้มาด้วยก็น่าจะเป็นตัว อันนี้ฮิวพิกเซลแคทอันเนี้ยที่น้องให้มาแล้วก็ตัวฮิวเฮลล็อกที่เพิ่งให้มาส่วน ฮิวเฮลล็อกที่เป็น golden อันนี้เช่นเคยแล้วก็อีกอย่างอื่นแล้วก็ฮิวเวเบชอนแคทที่เป็นตัวผมด้วยนะซึ่งที่ผมสุ่มได้มาไอตอนที่ต่อมากๆอ่ะแต่ว่าเสียดายอ่ะไม่ได้ถ่ายมาแต่ว่าน่าจะถ่ายแค่ไอตรงที่ได้มานี่แหละส่วนฮิวเช็คแคทที่เป็น2ตัวนี้คืออันเนี้ยเพราะว่า ผมได้ไปแล้วเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ย ไมค์สทองอ่ะอันนี้ต้องเสิร์ฟลูกค้าประมาณ 100,000 คนอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคือ ถ้าฟังไม่ผิดเดี๋ยวนะเบคอน ท่าน อย่าพึ่งก็คลิปส่วนฮิวเออร์แคทก็อันเนี้ยผมแลกกับน้องวิมมาซึ่งอันเนี้ยจำได้อยู่นะถ้าจำไม่ผิดคืออันเนี้ยฮิวคัพเค้กคืออันเนี้ยผมไปแลกกับน้องวิมมาเพราะว่าตัวคัพเค้กผมอะเอาไปแลกกับไอ้พวกฮิวเออร์แคทเนี่ยอันนี้ถ้าจำได้นะจำได้คือเพราะว่า เพราะว่าจริงๆคืออันเนี้ยผมกลัวเพราะว่าผมสุ่มไม่ได้ตอนเมื่อเมษายนที่แล้วอ่ะไอ April Fool Day นี่แหละแล้วก็ตัว Huge Easter Bunny ที่ผมได้มาซึ่งอันเนี้ยเพราะว่าถ้าจะมีผิดคืออันเนี้ยผมสุ่มไอ้พวกหาฟองที่7ใช่ไหมเลยสุ่มได้ตัว Huge มา แล้วก็ Huge Pinata Cat ก็อันเนี้ย อันนี้จำได้เพราะว่าตัว Huge Pinata Cat อ่ะอันเนี้ยมันจะมีป้ายคูณ50 Huge Chance ด้วยซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคือแล้วเบคอนอะไรมาบางตรงกล้องเนี่ย <laughs> เนี่ย ถ้าฟังไม่ผิดคืออันเนี้ย Huge Pinata Cat อันนี้ผมได้มาอันเนี้ยไอตอนที่ก่อนที่จะอัปเดตไออันนี้มาไอ ซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคืออันเนี้ย Huge Pinata Cat อันนี้คืออันเนี้ยที่ผมเพิ่งได้ตีไอพวกไอที่เป็น Pinata ที่เป็นเอาไว้ตีไงแล้วก็พอได้ปุ๊บมันจะมีฟอร์มโผล่มาซึ่งเอ้านึกว่าจะได้ตัวเล็กๆที่ไหนได้ ได้ตัว Huge Pinata Cat มาถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำได้ก็อันนี้ตามนั้นเลยนะส่วน Huge Pineapple Cat ก็อันนี้ผมเพิ่งได้มา ใน Summer Event ถ้าฟังไม่ผิดเนาะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคืออันนี้ผมสุ่มไอ้พวกไอ้ที่เป็นมันจะมีอีเวนต์นึงคืออันเนี้ย Treasure Hunt Island ซึ่งอันเนี้ยมันต้องหาป้ายคูณ50 Huge Chance ด้วย เนี่ยซึ่งอันเนี้ยพอสุ่มมาปุ๊บได้ตัวนี้มาเพราะว่ารวมทั้งไอ้พวกไอ้ quest complete ด้วยไอ้ที่เป็น quest อะไอ้ที่เป็น quest อันแรก ซึ่งอันเนี้ยได้มาแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่อันเนี้ยที่ Pineapple ได้แค่ตัวเดียวนะ ผมได้อันนี้ก่อนเพราะว่าผมไปซื้อเทนนิสพาซ่ามา <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ก็ตัว Huge Hemlock คืออันเนี้ยอ๋อมันเป็น golden อันนี้อย่าลืม <laughs> แล้วก็ Huge Peacock หรือนกยุงซึ่งอันนี้เป็น golden ด้วยซึ่งอันเนี้ย ผมเพิ่งเพราะว่าถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยผมเปิดไอ้เจ้าสองกล่องอันเนี้ยจำได้เนาะ ไอ้สองกล่องนี้อ่ะอ๋อ อันนี้ คลิปเขาอ๋อคลิปเพื่อนผมเนี่ย <laughs> โอเคเอาไว้ก่อน สองอันเนี้ยที่เป็นกาก้าเนี้ยถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันจะมีโอกาสได้ตัว Exclusive Huge Pet ด้วยซึ่งอันเนี้ย เลยได้ตั้งแต่อัปเดตแรก ก็อันนี้ข้าจำได้นะ แล้วก็ตัวเจ้าตัว Huge Jolly Penguin ซึ่งอันนี้เป็น rainbow ด้วยซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดอะผมได้ตอนไหนเพราะว่าจริงๆคืออันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดคืออันเนี้ย เพราะว่าวันที่7 มกราคมใช่ไหมเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อยู่อย่างหนึ่งคืออันเนี้ยมี YouTube คลิป YouTube มาคืออันนี้เพราะว่ามีช่วงหนึ่งก็คืออันเนี้ยเพราะว่า มันมี Roblox แบนเว็บ แบบแบนมั่วถ้าจำไม่ผิดนะคืออันเนี้ยดีนะผมไม่ได้เล่น Roblox ไอตอนเย็นเนาะตอนบ่ายตอนเที่ยง แต่ดีคืออันเนี้ยเรา แต่ดีคือเราไม่ได้เล่นตอนเที่ยงกับตอนเย็นแต่ว่าแต่ก่อนที่ผมจะตื่นแต่ก็นั่งดูในดิสคืออันเนี้ยเพราะว่าในดิสกลุ่มเราก็เห็นช็อปเต็มตาเลยอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่พอมานะนั่งไลฟ์สตรีมปุ๊บอันเนี้ยพอสุ่มมาอยู่ปุ๊บ ก็ได้ตัวนี้มาถ้าฟังไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือน่าจะเป็นตัวเจ้าฮิว อีโว เฮลล็อกก็น่าจะเป็นตัวที่เคยทำไอ้พวก ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะทำพวก EVO ไอ้ที่เป็นที่ทำตัว EVO นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะไอ้ตัวนี้คือความสามารถพิเศษก็คือว่าเมื่อ EVO ปุ๊บสัตว์เลี้ยงคืออันเนี้ยน่าจะดีกว่าไอ้พวกตัวไททานิกอีกเนาะ อันเนี้ยคืออันนี้ตัวเมนผมนี่แหละ ซึ่งแต่ว่าเสียดายนิดนึงคืออันเนี้ยเพราะว่า Pet Simulator X ก็ใกล้จะปิดแล้ว โอ้ย sad ใจ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเดี๋ยวพวก Happy Pet Game ก็กำลังจะปล่อยมาแล้วเพราะว่าอีกไม่ช้านิดนึงก็ตามนั้นนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าทางเพสตันก็อันเนี้ย ไม่รู้ว่าจะปล่อยพวกอันนี้ไงเดี๋ยวในอนาคตก็ Happy Pet Game ก็ อันเนี้ยจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่า จะเหมือนในตอนวันเสาร์หรือเปล่าอันเนี้ยก็น่าจะใช่นะ ก็ตามนั้นนี่แหละเนาะ ก็แต่ตอนนี้ก็ ผมโอเคอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมไม่เป็นไรเพราะว่าผมทำใจอยู่เพราะว่าถึงแม้ว่า Pet Simulator X ก็จะเสีย จะเป็นอัปเดตสุดท้ายก็ตามก็อันนี้ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวในอนาคตก็ตามนะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะ <laughs> ก็ส่วนคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมเพราะว่า แล้วก็จะปิดซีรีส์ในแมป Pet Simulator X ด้วยเนาะ ก็ปิดคลิปด้วยดีกว่าเนาะ <laughs> แต่ว่าใจเย็นก่อนนะ มี stream เพราะว่ามีแถม stream วันเสาร์ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยาก live stream ใน map ไอ Pet Simulator X ก็สามารถ live stream ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ live map Rainbow Friends ก่อนแล้วก็ต่อใน Pet Simulator X เลยตามนั้นเลยเนาะ ตามนั้นแหละก็ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ live stream ของผมด้วยครับส่วน stream แล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้าย intro ไปแล้วนะครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย แล้วก็อวสานโดย Pet Simulator X ก็ แล้วก็ส่วน Happy Pet Game ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อย ในวันที่เท่าไหร่ก็ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับ